วันนี้เราทีมงานจิมบ่ายออกล่าหนู มาพร้อมพรานโบนแล้วก็สมุดที่แรกได้แรก เราต้องนำเขาให้ทันก่อน ตอนนี้เราอยู่สุดท้ายหมู่เลย แวะร้านค้าก่อนครับ ไปเจอกันที่สถานที่ของเรา ว่าไงครับ น้องปอน ว่าไงครับน้องปอน ว่าไงครับพรานโบน พรานบอกวันนี้จะได้สักสามแต้มหรือเปล่า
ทีมงานจิมบ่ายอะ
<laughs> จะพาเอาไป
ใจเย็น
ผมกับทีมงานจิมบ่าย มาออกไต้หนูกัน EP ที่ 1
นะครับ
ไปครับ ออกตัว
ว่าไงครับพรานโบน
ออกตัวครับ
โบนใส่หางเลี้ยงดีกว่า ใส่หางเลี้ยง ใส่หางเลี้ยง ใส่หางเลี้ยง
ครับ เปลี่ยนทางก่อน
เอาไปส่ง ส่ง ส่ง บ่ต้องหาที่กู ว่ากลัวผ้ามินิ
ให้คนไม่มีไฟนำหน้านะครับ รูดซิปกระเป๋าครับ
อย่าปากนะครับ อย่าปาก
นี่ครับ ถ่ายแม่เสียงหนูนะครับ ไปเบิ่งหูสักอุบลนะ นี่ก็ย่างชนกันเบียดกันลงข้างป่าได้
มึงก็จะบอกเขานะ
อย่าปาก อย่าปาก อย่าปาก
หนูเบิ่งทางนี้ไม่หมด
ไปครับ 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 เอามากินที เอามากิน แป๊บนึงนะครับ ต้องเงียบครับ จังหวะนี้ ไปครับ ไปครับ
ฟังเสียงครับ อันนี้มีคนโทรมา
มาครับ ทีมงานนั่นก็
ทีมงานจิบ่าย
ทีมงานจิบ่ายครับ ครับ ม่อนป่าอ้อยเข้าไปแล้วครับ เฮาอย่าปากแฮง
เป็นยังไงบ้างครับ
ตายยากนะ ปวดขี้ ตอนนี้ปวดขี้มากเลยครับ
ไม่ได้ครับ ต้องรอดูครับ ต่อไปครับ ทีมงานจิมบ่ายครับ
เขาอีไปไม้เลยดีวะ หน้าให้ ข้างบ้านมันเห็นได้ปะวะ
ได้บ่ ต้องลองว่าข้างบ้านมี
ไปบ่
ไป ข้างบ้านมี
ไปครับ ย้ายหมายเลยครับ
เห็นหุ่งครับ นำหน้าผมหน่อยจากคนหนึ่ง
จัดไปครับ ผมได้ขึ้นกับพรานโบ๊ท
ดึงกล้องมาโบ๊ทหน่อย
ไฟ ไฟ
ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่รถของพวกเรา เราเปลี่ยนหมายครับ อะไรบุญ
ย่างไปข้างหน้าครับ ตอนนี้กำลังออกแล้วครับ
ไม่ใช่ครับ เราจะมาเปลี่ยนหมายครับ หมายนี้ไม่มาแล้ว เราจะมาเปลี่ยนหมายครับ
มันบ่มาครับ
มันไม่มีตัว หมายนี้ว่าไงครับพรานโบ๊ท
ไม่รู้ครับ ไปครับ บินไปเลย กูใส่เสื้อตัวนี้โคตรอุ่นอะ มึงได้ถ่ายบ่ตอนกูนี่
ถ่าย ถ่ายลงยูทูบเลยอะ กูปั้นช่องยูทูบกูนะ ไปครับ ย้ายหมายครับ
ไปหาหลักกับพ่อ
เออ แล้วเราค่อยไปเจอกันที่หมายนะครับ เจอกันให้ครับ ไปเจอกันที่หมายต่อไปกันเลย ว่าไงครับน้องแร่ น้องแร่ครับ
เซียนหนู
เซียนหนูไหมครับวันนี้
เซียนหนู
โอ้ย
ຮອດລະເດີ ໝາຍໃໝ່ເດີ ນີ້ເດີ ພະເອກ ໂອ້ ໝາຍຂ້າງບ້ານເດີ.
ເຮີ້ຍ ມັນມີນາລົງໄປເວີຍ ກໍໄດ້ໄປເບິ່ງຊ່ອງ
ຢ່າໃຫ້ຕິດກູເດີ ກູຟັນຫົວເດີ.
ເອີ ເດີ.
ອູ້ ແມ່ງໂຄດເປັນຕາຢ້ານນະແມ່ງເອີຍ.
ຢ້ານໄຫນວະ?
ໄປ ມາ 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 ໃຈຫາຍເນາະ.
กูเฮือกจนนั่นสิ้นเลย
กูนะมาสำรวจกูนั่นนะ กู
ก็เข้าดักยาว่าดักสูงปะ
เออ ใจกูนี่หายแล้ว กูจะโค้งกลับเนาะ
โค้งกลับมึงก็เหยียบนะมึงอะ
โค้งกลับเข้าบ่มีพิรุธ บ่มีหยังไปเด้อ บ่ได้สนเลย ดีได้เป็นไทบ้านเฮา
ไทบ้านเฮาแล้วต้องอยู่นี่
ลูกเหล็กนั่นเนี่ย ลูกเหล็กอันตรายที่มันจะสาย
ນີ້ເດີ ກ່ອນຊິໄປຫາໜູກໍມາເປີດເບິ່ງຂອງ.
ເອົາ ຢ່າວ່າເອົາແຕ່ສະວິດກັບ ຢ່າວ່າເອົາແຕ່ຫຼອດໄຟມາໃຫ້ກູເລີຍ.
ບໍ່ ນີ້ເດ້ ຂອບນີ້ເດ້ ບອກນີ້ເດ້.
ບໍ່ຫຼອກວ່າ
ບໍ່ແນ່ວ່າເປັນຫຍັງ ມີຢູ່ຫວາ ຄັນມີຕ່າງໆ
ເອົາມາເບິດເນາະ.
ເຜັດເລີຍ.
ພຸ້ນນະ ມັນກໍຫອມສວຍງາມພຸ້ນນະເວີຍ ພຸ້ນນະ.
ນັອດກໍມີໃຫ້ເລີຍໄດ໋.
ແຍງຕຳຕາປະພຸ້ນນະ. ໂອ້
ເອີຍ
ກໍດຽວບໍ່ແຮມດຽວ.
ແຍງນິດນີ້ ຕິດເດວະ ໂອ້ ບາ ບາ.
ຕິດຫວາ ຕິດບາ ຕິດບາ ໄອ້ເວີດຕິດບາ.
ໂອ້ ມີແຄ່ຄຽງ
ເອົາ ເອົາໄວ້
ໝອຍມັນນະຄັບ.
ບາງອັນກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່ດອກ.
ອັນນີ້ກໍນັອດມັນເລີຍ.
ນັ້ນມັນກໍເກັບໄວ້ດີໆ ຢ່າດີ ແມ່ງເກັບໂຍນນັອດລົງຂ້າງລ່າງນະ ຕອນສ້າງແລກຫັ້ນນະ. ເອົາ ເອົາອີກນະ.
ໂອ້ເນາະ
ນີ້ ອຸ້ຍ ກູຈະບອກແລ້ວມາໂຍນໃສ່ ໂຍນໃສ່ອະ. ອ້າວ นี่กูก็เหียบาบวาบ นึกว่าตำรวจ หามัน
เกือบสมัวแล้วได้เนี่ย
ตีไฟแมบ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  แม่มึงเอ้ยวะ กูไปไต้หนูดีๆ ก็ได้วะ ขาเลย กูเบิ่งแล้วคืออียานจังพอหลุดนะ เงินทอนกูได้ปะนะ
ถามใหญ่
จังหวัด ร้อยเท่าไหร่
ดูอินไกลอะ นี่ใส่แคมเต็ม
มันแรงขึ้นนิดเดียว
ไปทางไหน เอาไหม กูคงห่าง
เอา กูคงห่างไปดูหน่อย ไปก่อน ไปก่อน แต่ร้านดีจะเต้าอะ แล้วมันมีมันดูเลย วันนี้จะได้เจ้าคุ้งเนาะ
ให้กูยิงรถไฟบ่ ดับคนนั้นเนี่ย มันจะดับหมดเลย
กะตีมันไปเก็บบ้าง กะตีบุปผาผม เอาบักหนิงลงให้ไปเอาเงินทอนโดนให้สุด
นี่ให้กูลองคอมเมนต์ตัวนะฮะนี่
ไปยะ ไปยิงปลาเขาบ่
คุณต้องยาที่เขา บ่แม่นเลยสัตว์
มาเด้อย่างออกไม้เลยได้ โอ้ย ไปอย่าไปแยงใส่ไม่ละ ย่างออกไม้แล้วได้
ไม่หนึ่ง
มันอีติดกูนะ มันอีติด
โอเค โอเค จัดไป
เอาไปนี่คืองอ
มันทึกสูงหมดแล้ว
เออ ตา
ปลายงอเด้อพี่น้อง ฮอดไม้ละ โอ้ แฟลชโทรศัพท์มันบ่ถึงเนาะ
คันมีงูแล้วบอกกูได้ กูจัดการเลย
ลงมา ลงไม้แล้วเด้อ ปลาเข้า เออ
เข้าไปอยู่กองกอง
ไปไม่ได้
เขาเป็นหน้า
เขาติดกับดักแล้วไป นี่คือหน้า ว่าลงมาที่นี่ก็ไม่มี
อุ้ยหอมหูปู ดำคุดปู
โดนกว่านะ โดนกว่า
รถตามึง
ยืมรถได้ดิ
ยืมรถได้ด้วย เออ เออ หัวบดไปข้างเปาะไว้ เฮีย
อันนั้นค่อยมัน
เดี๋ยวๆ ให้กล้องเบิ่งค่อยก่อน
ให้เอาดินมาปิ้นหูไว้
ก็หูนี่เลย หูนี่
ขึ้นไป
หูนี่ มันดีหูนี่
ต้องให้มันตกนี้ให้
อู้เยอะ อู้ มีคนใส่บ่วงแล้ววะ
เออว่ะ
ใส่บ่วง โอ้ ไปไหนบ่วงนี่ โอ้โห เอาเข้าไปดูเลยนะครับ
ไหน เฮ้ย
ปวดเหนียว
ไปย่างมาพี่
ปวดเหนียว ปวดเหนียวได้
อีน้ำ
ไว้มันจะยากจัง
โอ้ย อีซ่า
กูลงบ่ได้ แล้วตูอยู่ปานใดนี่
15 ละ ไอ้นิน ไอ้นิน
เห็นละ บ่ต้องต่อเสีย
แบตโทรศัพท์ เปิดแฟลชบ่ได้ซ้ำ